อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้ตีสองห้าสิบนะ บางคนสงสัยว่า ไม่หลับไม่นอนไงนะ นั่งเล่นเกมแม่งทั้งวัน คือผมเนี่ยจะเป็นคนหลับน้อยนะ แต่วันเนี้ย บังเอิญผมไปติดงานให้ลูกค้านะ ติดงานให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บ กลับมามันก็หลับนะ ก็ตื่นมาประมาณ สองทุ่มกว่า วันนี้มันก็เลยหลับ หลับดึกนะ เพราะถ้าผมนอนไวเนี่ย ผมจะนอนไม่หลับนะ ตื่นมาแล้วจะนอนไม่หลับ คลิปนี้ผมจะเพิ่มเติมนะ ขอเพิ่มเติม คือเมื่อวานเนี่ยผมไลฟ์สดไปนะ ตอนแรกก็จะ ลง ลงเห็ดสักประมาณ เอ่อ ยาเขียว สองขวดนะ แต่ว่ามันกระตุกมากนะ เพราะผมไปตั้งค่าผิดนะ คือ คอมผมเนี่ย เพิ่งไปลง Windows ใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ผมจะเพิ่มเติมสำหรับคนที่ดูไม่ทันนะ แต่คลิปเนี้ย มันจะลง ลงสามชั่วโมงนะ แต่ผม ผมไม่ได้มาอัดให้ดูทั้งสามชั่วโมงนะ คือ ลงเนี่ย อันนี้มันเป็นขวดสุดท้ายละ เวลาผมลงเนี่ย ผมจะลงประมาณยาเขียวหกขวดนะ ก็คือสามชั่ว สามชั่วโมงนะ ยาเขียวหกขวดสามชั่วโมงนะครับ มันน้ำหนักมันจะประมาณเนี้ยนะ บางทีมันก็เก้าสิบก่อนไง ไอ้สามขวด เอ้ยหกขวดนะ คือมานั่งดูเวลาขี้เกียจดู นับ นับไอ้ขวดเขียวง่ายกว่านะ สำหรับบางคนลงแล้วมันเบื่อเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ ผม ผมไม่ได้มีความเบื่อ คือผมก็คิดว่า มันก็เหมือนเราทำงานนะ ถ้าเราทำ เราทำเราก็ได้เงินนะ เราไม่ทำเรา เราก็ไม่ได้เงินนะ ปกติเนี่ย ผม ผมก็จะลงอย่างเงี้ยแหละ แต่เมื่อก่อนเนี่ย ผมจะ ผมจะไม่นับไอ้พวกเนี้ย แต่ก็ลงรอบละหกขวดนะ แต่ว่า ผมจะหยุดก็ต่อเมื่อได้ทองวันละสองก้อนนะ แต่เดี๋ยวเนี้ย ผม เดี๋ยวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น นี่แล้ว ตอนช่วงเช้าว่างๆก็ เก็บกิฟต์บ็อกซ์สิบกล่องพอนะ มันจะใช้เวลาเท่าเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าเก็บสิบกล่อง ช่วงเย็นว่างๆก็เก็บอีกสิบกล่องนะต่อวัน นี่ก็หมดแล้วแหละอีกห้านาทีนะ พอมันหมดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูว่าสามชั่วโมงเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะ เมื่อวานตอนผมไลฟ์สดไปก็ เมื่อวานผมก็ได้ทองนะ แต่แต่ตอนทำสดอะไม่ได้หรอก มันเป็นรูปที่ถ่ายช่วงเช้านะ ตอนไลฟ์สดนี่กระตุกมากเลยนะ เพราะ ผมตั้งค่าไอ้ ไอ้นั่นผิดไปหน่อยนึงนะแต่แต่เมื่อกี้ผมลองเทสดูแล้วนะ ผมลอง ไลฟ์สดดูแล้ว ก็โอเคแล้วนะ คือ คือไอคลิปที่ สดไปเมื่อวานนะผมก็ลบหมดแล้วนะ ผมก็เลยมาทำนี่แทนนะ เพราะว่า เมื่อกี้ไป ไอ ตอนเล่นกับแฟนไปแมวน้ำมา ก็มีใครไม่รู้ เขาบอกว่าเขาก็ดูเมื่อวานอยู่ ก็เลยบอก ก็คุยคุยกัน ผมก็บอกลบไปแล้ว เขาบอกเสียดาย เผื่อใครมาดูไม่ทัน ผมเลยทำนี่แก้ให้แล้วกันนะ บางทีเนี่ย คือต้องเข้าใจนะ ผมเป็นคนขี้บ่น ไม่รู้อะ ผมโตมากับ โตมาแต่บ้านที่มีผู้หญิงนะ งั้นเอกปากจัดเนี่ย ไม่ต้องถามนะ ถ้าผมด่าคนเนี่ยนะ ถ้าด่าจริงๆเนี่ย คือ คือไอ้เพื่อนแถวบ้านอ่ะ มัน มันยังไม่อยากเถียงผมเลยอ่ะ คือเพื่อนผมคนนึงเนี่ย มันเคยพูดเลยนะ คือก็เถียงเถียงกับเพื่อนคนหนึ่งอยู่ ไอ้คน ไอ้อยู่คนหนึ่ง มันก็บอกว่า มึงอย่าไปเถียงมันเลย มึงก็รู้อยู่ มึงเถียงไม่ชนะมันหรอก อะไรเงี้ยนะ คือ คือเวลาเถียงกันนะ นะ คนอื่นเนี่ยยังไงผมก็ไม่รู้ว่า แต่เวลาผมเถียงเนี่ยผมก็ใช้เหตุใช้ผลนะ ไม่ได้เถียงแบบใช้แต่อารมณ์นะ แต่ไอ้เรื่องที่บอกเพื่อนเถียงเนี่ย มันเป็นเรื่องเถียงกันไร้สาระนี่แหละ ไม่ได้ทะเลาะกันนะ เถียงนู่นเถียงนี่กันไปเรื่อยนะ ผมขี้บ่นเนี่ย ผมก็รู้ตัวนะฮะ แล้วก็ บางทีเนี่ย ผมพูดอะไรไปผม ผมก็ไม่รู้หรอก ผมไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะ แต่ผมไม่ได้จำหรอก เพราะเวลาผมอัดคลิปอย่างเงี้ย นึกจะพูดอะไรได้ ผมก็พูดนะ ผมไม่ได้ทำสคริปต์อะไรมาอ่านมานี่นะ แล้วบางทีเนี่ย ผมก็อยากจะรู้ว่าเช็คดูไง พูด กูพูดอะไรไปบ้างวะ นะ บางที <laughs> ผมไปฟังดูเนี่ย ผมก็คิดในใจนะ แม่ง นี่กูจะมา กูจะมาสมัครเป็นนายก แร็กนาร็อกไงวะ นะ แฟนผมก็ มันก็รู้นะ ว่าผมขี้บ่น แต่ไม่รู้อ่ะ มันนิสัยคนเราไม่เหมือนกันหรอกนะ แต่ถึงผมจะขี้บ่นไปหน่อยนะ แต่ผมก็พูดด้วยเหตุด้วยผลนะ ที่เมื่อวานลองสดดูมัน มันไม่ใช่อะไรหรอกนะ พอดีมีคนถามมาว่าพี่ไม่ ไม่สดบ้างเหรอ นะ ก็ตอบ ก็ตอบเขาไปว่า คือไองานผมอ่ะ มันเป็นงานช่างนะครับ แล้วทางเหนือเนี่ย มันจะมีธรรมเนียมนะ เวลาช่างเนี่ยไปทำอะไรบ้านนะ เจ้าของบ้านก็ต้องเลี้ยงนะ เลี้ยงเหล้าเลี้ยงกับแก้มอะไรอย่างเงี้ย ถึงบางบ้านเจ้าของเขาจะไม่กิน เขาก็ต้องเอามาเลี้ยงนะ มัน มันเป็นเกือบทุกบ้านนะฮะ แล้วผมทำงานแบบติดกระจกบานเลื่อนมุ้งลวดอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเราก็อายุน้อยอยู่นะ ไปก็ผู้ใหญ่เขาให้เขานี่เราก็ต้องกินนะนะ แต่ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้กินหรอก ก็ ก็น่าจะสดได้อยู่นะ แต่นี่ที่เสียงเหนื่อยๆเนี่ยนะ มัน มันดึกแล้วนะ ผมไม่อยากจะ ผมไม่อยากจะ พูดไวๆ เดี๋ยวกลัวเสียงดังนะ พยายามเซฟเซฟไว้ เนี่ยตีสามแล้วเนี่ย นะ ยาหมดแล้วเนี่ย กลับเลยนะ รออะไรล่ะ ถามว่าคุ้มค่าไหมนะ สามชั่วโมงนะ ผมจะลงประมาณเนี้ยนะ ช่วงเมื่อก่อนนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะ เช้าสิบกล่อง เย็นสิบกล่อง พอจบนะ จะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่อารมณ์อีกทีว่า อยากเปิดไหมนะ แล้วเรามาดูดิว่าสามชั่วโมงของผมเนี่ย ได้อะไรบ้างนะ สามชั่วโมงเนี่ย อันนี้ปกตินะ ก็จะได้สิบห้าถึงยี่สิบกล่องต้นๆ ยี่สิบกว่าต้นๆนะ เนี่ยนะ yellow white นะ blue อะไรพวกเนี้ย เก็บเก็บมา อันนี้บางทีไม่ได้ตั้งใจเก็บหรอก จะเก็บใบพวกนี้หรือกล่อง มันทับๆกันอยู่นะ แร่นะ ได้อะไรบ้างอ่ะ วันนี้ก็ได้ทองอีกแล้วอ่ะ ก้อนหนึ่ง สามชั่วโมงนะ อีลูนะ เนี่ยนะ แร่เลออะไร ดูดูเอาเองนะ ขี้เกียจนับ <laughs> แต่ก็รวมๆสี่ห้าสิบก็ก้อนโอ้ยเลยอ่ะนะ แค่ไอ้สองตัวนี้ก็ สี่สิบกว่าแล้วนะ ดูดิ ใช่ไหม เงินเท่าไหร่แล้วอ่ะนะ มันสบายกว่าไปล่าของนะ สบาย มันน่าเบื่อ แต่มันสบายนะ ไอ้พวกนี้ผมเปิดเล่นไปเยอะนะ ไอเนี่ยมัน มันได้จากกิฟต์บ็อกนี่แหละนะ ไม่ต้องไปใส่เซ็ตพ่อคงพ่อค้าหรอก นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก็ได้ มี มีแค่เนี้ย เพราะปกติผม ผมก็ไม่ดองไว้เยอะนะ ผมก็ดองไว้ ประมาณ สามสิบกว่ากล่อง ผมก็เปิดแล้วล่ะ นะ คือผมรู้สึกว่า เปิดทีละร้อยกล่องเนี่ย เหมือน มันชอบได้ทองประมาณก้อนเดียวอะไรเงี้ยไม่รู้อะ เหมือน <laughs> ไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมยังไง หรือดวงผมไม่ดีผมก็ไม่รู้นะ นะ อันนี้ได้ทองก้อนหนึ่ง เดี๋ยวไม่เก็บดีกว่า เดี๋ยวเอาไปให้ไอตัว ไอตัวที่มัน เอาไว้ขายของนะ เพราะไอตัวเนี้ย มันหาทองเดียวนะ รู้เปล่า มันเป็น มันเป็น blacksmith สายกวนตีนนะฮะ อย่าไปอัพตามนะ มันเป็น blacksmith เนี่ย ที่ผมสร้างมาเนี่ย คือมันเปลี่ยนเนี่ย job สี่สิบเอ็ด นะ อัพแต่เนี่ย ตั้งร้านไม่อัพนะ คือมาเพื่อแบกของนะ แล้วก็ลงไปฟาดเห็ดอย่างเดียวนะ นะ แล้วก็อัพมาตี steel นะนะ เพราะว่าช่วง ตัวนี้สร้าง สร้างตอนที่ steel สี่หมื่นกว่านะฮะ ผมเลยสร้างมาตี steel ก็ลง ลงเห็ดเนี่ย มัน มันจะตก iron บ่อยนะฮะ ไอ้ skill อ อ discovery เนี่ย พวก iron พวกอะไรเนี่ย iron มัน มันเอาไว้ตีเป็น steel ไงนะ ก็ตีขาย ช่วง steel สี่หมื่นกว่า แต่เราตัดต้นทุนไง จากที่เราไปนั่งรับ iron นะ เพราะว่ามันใช้หนึ่ง coal กับ iron ห้าอันนะฮะ เราก็ได้ iron บ่อยเนี่ย เราก็ไปรับแต่ coal นะ เราทำสักสอง สองก้อนนะ steel สักสองก้อนในช่วงนั้นอะ ได้เงินเกือบแสนแล้วเงี้ยนะ แล้วก็คิดดูว่า iron มีเป็นกี่ร้อยก้อนนะ ทำไปแป๊บๆ เงินมันได้ตั้งกี่ล้านนะ แล้วช่วงนี้มันถึง steel มันถูกแล้วก็ยังหาทองขายได้นะ ผงเห็ดเนี่ย คือ แรกๆผมลงผมผมก็เก็บนะ เก็บไปตั้งขายให้พวก alchemist เขาเอาไปทำยานะ หลังๆมา มันไม่อยากเก็บแล้ว เพราะ ถ้าเราเก็บเนี่ย มันจะ กล่อง เราจะได้กล่องช้านะ เพราะว่ามัวแต่เก็บของ แต่ถ้ามี skill กรีดนะนะ skill ไอเก็บของเป็นหมู่เนี่ย skill เนี่ย skill quest เนี่ย ถ้ามีเนี่ยนะ <laughs> สบายเลย และอีกอย่างอ่ะ ไอตัวนี้มันอยู่จนแปดสิบเอ็ดใช่ไหม มันอยู่มานานนะ คือถ้ากดเก็บอย่างเดียวเนี่ย คือเมาส์ เมาส์ผมอ่ะ พังไปตัวแล้วนะ คือเก็บไอ้ผงเห็ดเนี่ย เก็บไปขายน่าจะเป็นแสนอะคือเก็บได้สักหมื่นกว่าก็ เอาอีกตัวไปขาย สักหมื่นกว่าก็เอาอีกตัวไปขาย โอ้ เมาส์พังไปตัวหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ไม่ไม่ยืดยาวแล้วนะ แค่มาเพิ่มเติมว่า ลงเห็ดเนี่ยมันหาเงินง่ายๆนะอะไรง่ายๆสำหรับคนไม่รู้ว่ามันทำไปแล้วนะว่า ผมบอกแล้วนะว่าผมใส่อะไรนะมันใส่แค่ไอ้การ์ดนอนเหลืองเนี่ยแหละนะ มังกร เอช พี แล้วก็การ์ดกล่องนี่แหละไม่มีอะไรหรอก นะ แต่คลิปนั้นมันสั้นนะ ไม่มันไม่มีแรงจูงใจใช่ไหมไม่เห็นของที่มันได้กลับมาใช่ไหมผมลงไปแป๊บเดียวนะ นี่ผมก็ลงให้ให้ดูเนี่ยว่ามันได้อะไรบ้างนะ มันคุ้มค่ากับกับความน่าเบื่อเปล่านะ โอ้โหเปิดเปิดกิฟต์บ็อกให้ดูนะ มันจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงนะความ ดวงดีดวงซวยก็ว่ากันอีกทีนะ แต่ถ้าผมจะไลฟ์สดเนี่ยมันก็คงจะประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะเพราะผมต้องรอ ต้องรอแฟนผมเล่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมผมไม่ค่อยได้ดื่ม ก็น่าจะไลฟ์สดได้อยู่ แต่ก็แก้แก้เรื่องกระตุกให้แล้วนะ แต่ความชัดอาจจะลดลงนิดนึงนะ แล้วเรามาเปิดกันเลยว่านะว่า สี่สิบเก้ากล่องได้อะไรมั่งนะ เวลาผมเปิดเนี่ย ผมไม่ลีลานะผมกดรัวๆแม่งเลย คือลีลากับเปิดรัวๆมันก็ค่าเท่ากันแหละนะ คือนะผมพูดจริงๆเวลาผมเปิดผมผมไม่ลีลาได้อะไรไม่ได้คือเราไม่ได้ซื้อมานะ ตีตกมานะ ไม่ต้องไปแคร์หรอก <laughs> ยังไงก็หาใหม่ได้นะ นะ กดไปฮะ ดูนี่มันจะได้อะไรมั้งนะ เนี่ย <laughs> มันได้อะไรมันก็ได้นั่นแหละนะ เนี่ยนะได้ O Box สอง โอ พี บี หนึ่งนะ เก็บไว้เอาไว้หาของแรนะ ไอ้บูไอ้ไว้เนี่ย ไอ้ไว้ไอ้ไว้นี่ไม่เก็บก็ได้นะ บูนี่เก็บอยู่นะ หนังสือก็เก็บนะ ผมอยากเอาไปบวกสิบเล่นนะ แร่เลอร์เนี่ยนะ เก็บไว้เจาะของ รองเท้าอ่ะ แร่ อะไรอีก เอ้ย ทองเอาไว้นี่ดิ เดี๋ยวไปให้ไอตัวนั้นขาย ไม่มีอะไรละ ไอพวกนี้นะ ขายยัดร้านเลยนะ เก็บ เก็บทองไว้ในรถเข็นกันเนี่ย ดึกๆเดี๋ยวเบอร์เลย ขายทิ้งเข้าร้านแม่งเลย เป็นอะไรที่อ่ะ มันหาได้ง่ายๆนะเงินนะ ไม่ต้องไปล่าของแรอะไรมาก คือ ถ้าคุณไม่เปิดเนี่ย คุณก็เอา gift box ไปขายนะ บางคนเขาเน้นความชัวร์นะ เขาเอา gift box ขาย แต่ผม ผมเปิดเนี่ย เปิดหาทองกับ โอบูบ็อก แล้วก็ โอ พี บี นะครับ โอ พี บี ก็เปิดไปหลายร้อยแล้วนะ ยังไม่เจอเสกไดอารี่เลยนะ ไอของที่อยากได้ไม่ได้นะ ไอของที่ไม่อยากได้ในการ ขยันได้จังเลยนะ แต่ก็ ผมไม่ซีเรียสนะ เปิดไปเรื่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป วันละนิด วันละหน่อยนะ แต่ถ้าเบื่อ เบื่อเวลจริงๆ ผมก็หาเงินทั้งวันนะ หากิฟต์บ็อกวันเป็นร้อยกว่ากล่องก็หาได้นะ เบื่อก็พัก อะไรประมาณนั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมมาทำเพิ่มเติมเฉยๆนะ เพราะว่า คลิปที่ผม ผมลงเหตุให้ดูเนี่ย ผมไปแป๊บเดียวใช่ไหม มันไม่เห็นภาพไง ว่ามันได้อะไรกลับมามั่ง มันคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปไหมนะ แล้วให้ดูนะ ว่าลงทีเนี่ย สำหรับผมมันถือว่าคุ้มนะ มันผม ผมใส่ drop drop herb ด้วยไง นะ drop herb ก็เนี่ยไว้สี่ร้อยกว่าแล้วเนี่ย yellow เจ็ดร้อยกว่าแล้วนะ มัน ลงปุ๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่เล่นๆนะ ถามว่า herb มาจากไหนนะ ไอเห็ดม่วงอ่ะ มันพวกพืชล้วนๆเลยนะ ไอโปโปลิงก็พวกพืชนะ ใส่การ์ดไอไอตัวเนี้ย มัน drop herb นะฮะ ฆ่าพวกพืช ใบไว้เอาไปทำอะไรนะ เอาไปทำไว้โพนะฮะ มีใบเมื่อกี้สี่ร้อยกว่านะ สี่ร้อยกว่า ไปทำไว้โพชั่น ติดประมาณ เกือบสี่ร้อยอ่ะ ก็เกือบเกือบสี่ร้อยนะ โอกาสติดผมก็เกือบเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าว่าไม่เอาปั๊มอ่ะ ขายคืนร้านนะ ร้อยขวด มันจะขวดละเจ็ดร้อยห้าสิบมั้ง ประมาณนะ ร้อยขวดก็เจ็ดหมื่นกว่านะ ขายโยนทิ้งเข้าร้านเนี่ยนะ ทุนในการทำต่อครั้ง สิบห้าเซนี่เองนะ ไอ้ผสมยาเนี่ย ไม่ได้ยากหรอก หาตังค์นะฮะ ไอ้ เยลโล่ก็มันตกบ่อย ตีขายเข้าร้านก็ ไม่งั้นก็ เอาไปให้แฟนปั๊ม แฟนผมติดยานะ ชอบปั๊ม ขาดยาไม่ได้นะ แต่ส่วนผม มันไม่ได้ใช้หรอกยา เวลาเล่นผมไม่ชอบพกยานะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะ ถ้าไลฟ์สดก็ประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะ ถ้าอารมณ์ดีๆก็ มีอะไรก็อาจอาจจะเอามาแจกช่วงไลฟ์สด นะ คลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะ เดี๋ยวผมก็ จะไปลากกีตาร์นะ ผมยังแค้นไม่หายเลย บวกกีตาร์แตก เอาไปเจาะติดอันเดียวแล้วก็ บวกสองก็แตกแล้วอย่างเงี้ยนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่